สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิต้มปลาไหล ต้มง่ายๆแหละครับข่าตะไคร้ใบกรูดพริก ใบมะขามอ่อนแล้วก็มีใบกะเพราครับ นี่ก็ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้ว ปลาไหลก็สิต้ม6โตครับ ครับปลาไหลครับ <laughs> เป็นงู6โต6โต จัดไปครับ บรรยากาศดีๆ เนาะร้อนมัน หม้อฟดก่อนครับ หม้อฟดก็คือหม้อเดือดครับ <laughs> น้ำเดือด นายพรานเขาก็นั่งอยู่เลย ใส่แว่นตาเดี๋ยวงงๆอยู่เลย นั่นผมกับหุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว จัดไปครับ ชมกันไปเรื่อยๆต้มปลาไหลมื้อนี้จะเป็นจั่งใดแซ่บคือเก่าล่ะ ฝีมือเนาะ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาไปใส่ก่อนครับห่อต้ม ต้มเป็นตัวเลยฟดแล้ว รอให้มันสุกแล้วก็ปรุงพร้อมกันครับ จัดไปครับรออีกโดนเติบอยู่พี่น้อง ครับ มาปรุงปลาไหลนำกันครับผม ปรุงมีเท่านี้แหละครับ <laughs> กินยูทูบกินยูทูบพี่น้อง ตอนแรกผม จัดน้ำบักนาวไปเลย พอดีมีแต่น้ำบักนาวครับผมใส่ใบมะขามอ่อนไปแล้ว อันนี้ก็ เวลาเอาไปทงผมก็ห่อไปจั่งซี้แหละครับ เหลือมาแต่ทง แป้งนัวครับ เลย น้ำปลาร้า ไปเลย ต้มแบบบ้านๆ ซิมกันครับ เปื่อยยังคักเลย ถือกินนำกันได้เนาะ ชิมกันครับ สมได้แล้ว ขาดเค็มหน่อย เราใส่รสดีเลยครับ บ่พอผงชูรส นัวบ่พอครับ หมดบ่วะใส่หน่อยนึงก็ได้ ขาดความนัว <laughs> จัดไป ต้ม พี่น้องลองดูพุ่นล่ะ เฮ้ย เบิ่งพี่น้อง แซ่บแล้ว ใบกะเพราป่าเนี่ยเราใส่เป็นงาเลยครับผม เพิ่มอรรถรส
ปาดกินไปฮอดสามแยกเลยวะ
กินบ่เอาซิมให้พี่ให้น้องมึงดูเนี่ย
ฮะ
ซิมมึงดู
ปรุงแล้วจ้ะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
เกาหลีเกาหลี
อืมของแท้วะ
เห็นได้
แซ่บ แซ่บแซ่บ หิวข้าววะ เปิดตำรับรสเลยนะเนี่ยหิวเลย
ย่างจังแล้วมึงเบิ่งเพียงปลาไหลเนาะ
จะเฮ็ดจากตัวเนี่ย
หกตัว
จะเฮ็ดเบิดเลยอ่ะ ดูเดียอยู่
จังไป สีเหมือนครับ ฮ้อนๆครับพี่น้องว้าว เปื่อยเปื่อยเปื่อย
เลยครับ ดูทอดกระดูก
จัดไป เทบัวเทบัว อื้อหือ ปาดซ้ำบักใจเนาะ
รสชาติมันคือเก่า
จัดไปครับ
เจียมหน่อย
น้ำลายแตก
โคตรละโคตรรอ
อยู่ ไป
จัดไป
มีฮอดหนูบ่นะ
นุ่มเกาหลี แล้วมึงดูประชันกันด้วยสัว มันกอกเกี่ยงวะ กอกเกี่ยงครับ ไหนมึงดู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 เอาอีนนท์
นะ
ไหนมึงดู
บ้าจะบ่สู้เขาดอก
เตี้ย
เนี่ย
ว่า
นี่คนละล้อวันนี้วันนี้คนละล้อสดดู
ทำหน้าตาดีอย่างเนาะ
สดกบๆ
หน้าตาเกาหลีเด็ดกินต้มปลาไหลเป็นบ่
โอ้ปลาไหล
เอานนท์
ครับ เห็ดลองกันนะ
นี่แซ่บคือเก่า ปรุง
พอว่าใบกะเพราเนี่ย มาแม่
เอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
กินข้าวน้ำกันนะครับ เอาก่อนละผมบัด
จัดไป
แซ่บเลยวะ
ฮะ
ก็ปั่นจุ่มเหล่าขาววะ
นี่นะ
ใช้ได้เลยฝีมือ ออกมาสเตอร์เชฟมันบอก
เงี้ย ขึ้นอยู่กับเชฟก็แม็ก
ขึ้นอยู่กับเชฟเนาะ
โอ้ย โรยกันละบัด
สั่นว่าคันบ่ทันได้สดอยู่
หิวข้าวนะฮะ
ตั้งแต่เที่ยงนะพี่น้องโอ้
ขอนะ
กลับไปอันเบิ่งคลิปอันเก่าๆอัน คลิปเก่าๆซั่นคลิปอันที่แล้วนะครับผม พวกผมพาไปหามาจั่งใดมันเฮ็ดคลิปกินให้เบิ่งเรียบร้อย อาจจะบ่สมบูรณ์แบบปานใด ก็แซ่บคือเก่าล่ะซั่นว่า
ยังอยากกิน
อันนี้ดิ โซพี่โซน้องดู
หนู
ทีเด็ดตัวนี้
ทีเด็ดอะ ทีเด็ดทีเด็ด
เอาดู
เอาไหม
ทีเด็ด
เอาดูอันนี้เอาเลยจังเดียวเนี่ยเอา ห่วย
มาตั้งไกลเลยเนี่ย
เออ
กินขางกัน อ๋อมันเดี๋ยววะ
ยอด
นี่อะ ทีเด็ดอะข้างๆไง
กินแม่งคือจังนั้นนั่นนะ
เออรู้แทน ที่หนุ่มเกาหลีกินปลาไหล
เออ <laughs> นุ่มเกาหลีกินอะไรนะ
พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมน้องซ้ายผมอุซ่าน มันอยากเป็นยูทูบเบอร์คือกันล่ะครับ กินข้าวเป็นเดอะแซ่บครับ หนุ่มเกาหลี นี่ผู้หนึงให้น้องเขยอันนี้น้องเขย
อย่างแซ่บเลย
ทำละ
ตัวน้อยกับมันไหม
เห็นบ่
เนี่ยตัวน้อยกับมันพูดอะไร
สุดยอดครับ
เนี่ยไม่ได้ดู
ผัดเผ็ดปลาดู
ปิดประตู
เหมาะสำหรับกับข้าว <laughs> ผัดมันๆตอนนี้กับแก้ม มันยังออกฮ้อนคออยู่เช้ามันบ่
มีตัวแถวใช่ไหม
อืม
<laughs> มันหิวของตั้งแต่เที่ยง
บ้า
ก็บ่มตัวตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวนี้ซื้อใบมาซื้อแนวมาเดี๋ยว
เกียร์
เออตัวขัดให้
โอเค ผมจัดให้
นะ ไปครับ
หน้าเขาบ่
นะ
เขาบ่
ยัง เพิ่นดื่มก่อน
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอานะ
เดี๋ยวไปเอาซ่อนมาอีกไหม
ซ่อนคือว่ามีทีคันมันนะ
มันเกี่ยวกับเรือเนี่ย
สามจาน <laughs> จัดไปครับ
บ่คู่ใหญ่กับคู่หน่อยดิโอ้มักเลย
อ้าว
แบบว่าคู่หน่อย
แซ่บครับ
กลางๆ
ต้องการ
พอตีนนี่บ่ค่อยมีหรอก
ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับผม
เอ้านี่ไงเจ้านาย
ก็เป็นต้มปลาไหลก็
นั่ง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 
แซ่บครับ
นั่งเลย
ครับ
นั่งเลย
เอาอัน เก้าอี้มาก็ได้
ผมบ่ยากเลย
เอา
บ่มันคือบ่นั่งนี่
เออเกียร์
เออ พูดละ
นั่งนี่ก็ได้
เอา
โอ้ย
จุ่มหม้อเดียวกันคือเก่าละเอาก่อน
บ่
จัดไปครับ
มีแล้วโควิดอ่ะ
ไปครับ
อืม
ลุง
ฮะ
เอิ้น ทิดน้องมาเด้
ครับ
ใส่ผม
อืม
แม่ก้อยแม่ก้อยเฮ้ยแม่ก้อย
ไม่ ไม่แก่
ใส่ผมกัน หนุ่มรอ โสดปะครับ
โอ้
อืม
คิดว่ายังไง
ถามครับนี่ละ
เต็มร้อยเลยเนาะ โอ้กินโนดูวะโนมันดีเว้ย
อืม
โนมันดี
ครับครับพี่น้องครับ
โนมันดีโนมันดี
อืม คนละตัวเลยยันบ่เนี่ย
ดี
ปาด
ครับ
หนูอ่ะ
จัดไปครับขออนุญาตกินข้าวกินน้ำด้วยครับผมบัดที่นี่
ครับ
พี่น้องครับ
อืมครับครับ
นี่ก็แซ่บบ่พันแทน
ใช่ครับผม
หาอยู่หากินก็
อืม
นี่แหละผู้เพิ่นไปหาก็ไปกับผมเลยนะครับ
อืม นี่บินตรงมาจากเกาหลี เอิ้น
หนุ่มเกาหลี
เอิ้นหมู่มาพร้อมมันเนี่ยหนุ่มเกาหลีอ่ะ
เงี้ย เกาหลีมันต้องกันอีก
มากันเนาะ
ครับผมบรรยากาศดีๆ
มักประเทศไทยว่าท่านว่ามากินต้มเอี้ยนประเทศไทยว่าท่านว่า
สุดยอด ครับผม
กินแต่แซ่บเลยนะ
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับ EP นี้สวัสดีครับแซ่บๆครับ